ในคลิปนี้มันก็จะต่อจาก ยี่สิบห้า วันแรกที่ผมได้เล่นไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครยังไม่ดูกลับไปดูด้วยล่ะซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกันเป๊ะๆเลยนะครับและก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยและก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยพี่นาง จากนั้นในตอนที่พี่แกกำลังถางป่าที่เกาะของเราผมนั้นก็ได้เจอเข้ากับนกตัวหนึ่งนะครับและนกตัวนี้มันก็มีความสามารถด้วยนั่นก็คือมันสามารถพาเราร่อนได้ด้วยแหละฮะบอกเลยว่าอย่างเจ๋ง <laughs> นกกูแล้ว นกกูแล้ววันนี้นกกูแล้ว แวงดูแวงดูแวงดู
ครับไอ้ teleport ได้แล้ว
โอเค ซึ่งในตอนนี้ทีมงานของเราก็ยังขาดพวกพอลิเมอร์และก็วัสดุต่างๆอีกมากมายเลยแต่แล้วในตอนนั้นของที่ craft ไว้ของผมมันก็เสร็จพอดีซึ่งผมก็ได้มาต่อเติมบ้านของเรากันนะครับทั้งต่อเติมบันไดต่อเติมพื้นบ้านซึ่งพี่แกก็ต่อเติมแบบนี้อยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยล่ะฮะจากนั้นเมื่อเราต่อเติมกันเสร็จแล้วพี่แกก็ได้มาดูของนะครับว่าเรายังขาดอะไรอยู่บ้างเพื่อเราจะได้ฟาร์มกันถูกอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งตอนนี้พวกเรานั้นก็ต้องการซีเมนต์และของที่ใช้ในการ craft ตัว craft อันใหม่แต่ผมก็ยังมาเล่นกับไอ้นกแต้วแวดตัวนี้อยู่เลยนี่จากนั้นพี่แกก็ได้เรียนรู้ engram กันต่อนะครับเพราะผมไม่มีเวลามาเรียนรู้กันเลยซึ่ง engram นี่แหละครับเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะต้องพัฒนาอาณาจักรของเราจากนั้นผมก็ได้เห็นแล้วครับว่าเรานั้นต้องการอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือโต๊ะ craft อันใหม่ที่มันจะช่วย craft ของต่างๆได้ดีขึ้นแต่ตอนนี้เราก็ยังขาด stone อยู่เยอะแยะพี่แกก็เลยดำน้ำมาหา stone แถวๆนั้นกันเลยแหละครับพี่น้องเราก็ลงมาหาพวกสตง stone นะครับแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ่อพวก
เราจะละ
เหล็กพวกหินอยู่ไหนอ้อนี่ไงด้านล่าง โอเคครับพวกนี้แหละขุดให้ mesh อยู่ไหนจัดไม้ mesh อีฟาร์ม stone ใต้พิภพ โคตรร่อย Raid Shadow Legend เกมมือถือ อาร์ พี จี สุดแฟนตาซีที่มีตัวละครให้ปลดล็อกได้แบบโคตรเยอะอุปกรณ์สวมใส่มากมายและวัตถุดิบต่างๆให้เราฟาร์มแบบไม่จำกัดเลยซึ่งจากที่ผมลองเริ่มเล่นมามันก็มีตัวละครอยู่สามตัวนะครับที่ผมชอบมันมากตัวแรกนั่นก็คือกาแลกตัวละครสายโจมตีซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มาตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแถมมันก็เป็นตัวดีใช้ได้สามารถแบกในด่านต่างๆได้สบายและ skill ของมันก็มีทั้งการฟันแบบธรรมดาการโจมตีหมู่ใส่ศัตรูการบวกค่าพลังภายในเกมและก็สามารถเพิ่ม เอช พี ให้กับแชมเปี้ยนฝ่ายเราได้ด้วยตัวที่สองอลิซินยาเอลระดับสูงสายแทงซึ่งตัวเธอก็มีเลือดสูงกว่าชาวบ้านเขามากแถม skill ของเก๊แกก็ช่วยทีมแบบสุดๆทั้งการจัดการ buff ของศัตรูการบล็อกการโจมตีการเพิ่มเกราะให้กับทีมตัวเองแถมก็มีพลังที่สามารถรักษาแชมเปี้ยนคนอื่นภายในทีมของเราได้อีกด้วยและตัวที่สามก็คือเซอร์อาร์ติแม็กนักรบสายโจมตีที่อยู่ในแบนเนอร์ลอดซึ่งพี่แกนั้นก็มีอยู่ด้วยกันสี่ skill ทั้งการโจมตีหมู่การลด buff ของศัตรูการเพิ่มพลังป้องกันและก็ buff ความเร็วใน arena ด้วยล่ะครับและบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะภาพสวยสุดอลังการที่เปิดให้คุณได้รวบรวมแชมเปี้ยนหรือนักรบมากกว่าสามร้อยตัวละครจากนั้นก็พัฒนาหรืออัปเกรดเพื่อออกไปสู้รบในด่านเนื้อเรื่องตะลุย dungeon ศึก pvp หรือร่วมกันต่อสู้แบบ clan และมันก็มีการล่าบอสกันอีกด้วยและผมก็มีข่าวดีจะบอกด้วยนะครับสำหรับใครที่ login วันนี้จนถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมเพียงแค่เรา login ให้ครบเจ็ดวันเราก็จะได้ตัวละครใหม่อย่างอาร์แท็กสายออกมาเล่นกันแบบฟรีๆด้วยและถ้าใครสนใจ สามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอก็ได้นะครับเพียงแค่นี้คุณก็จะได้ของแจกฟรีๆจาก Raid of Legends ไปเลยโหลดกันเยอะๆด้วยนะไปเลยไปเดี๋ยวนี้ ผมกับพี่มอยก็จัดการฟาร์ม stone แบบนี้กันต่อไปและเมื่อได้มันมาเยอะแล้วผมนั้นก็ได้ขึ้นมาดูด้านบนนะครับเผื่อว่าเรานั้นจะสามารถ craft โต๊ะ craft ได้แล้วและมันก็ได้จริงๆด้วยล่ะครับมึงโอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะสร้างเอ่อโต๊ะ craft มันใหม่ได้แล้วนะครับยังขาดห้าสิบเหรอเดี๋ยวนะมันดึงมาไม่ได้ครับเนี่ยเออโอเคกูดึงมาวันนี้ให้ก็เลยกันอยู่นี่ไง โอเคครับ craft ได้แล้วจริงๆด้วยโอเค เราวางไว้ชั้นสองนะครับโต๊ะ craft มันใหม่ปึ๊บแน่ มอยมีน้ำมันเป้า ซึ่งไอ้โต๊ะ craft อันนี้มันก็ต้องใช้น้ำมันแต่มันก็ยังดีนะครับที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้หลอมน้ำมันเอาไว้แล้วจากนั้นเราก็ต้องการอีกหนึ่งอย่างซึ่งมันก็คือเตียงนอนแต่เตียงนอนอันนี้มันก็ต้องใช้ขนสัตว์เป็นส่วนผสมในการสร้างและตอนนี้ที่บ้านของเรามันก็ยังไม่มีขนสัตว์สักขนเดียวเลยล่ะครับซึ่งขนสัตว์ที่หาง่ายที่สุดมันก็น่าจะอยู่ที่เมืองหนาวเรงีและในตอนนั้นพวกผมก็สามารถสร้างจุดวาร์ปที่ใช้ในการวาร์ปต่างๆได้ง่ายขึ้นซึ่งมันก็เป็น mod ของเกมที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับเราก็สามารถสร้างจุดวาร์ปเองได้แล้วด้วยนะครับเราวางไว้ตรงไหนดีวะข้างๆบ้านสักนิดก่อนดีกว่านะครับอ่ะอันนี้เป็นเอ่อเปลี่ยนชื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 ่อตรงนี้โอเคแล้วเมื่อสร้างจุดวาร์ปนี้กันเสร็จแล้วพวกเราก็ได้เตรียมของต่อนู่นนี่นั่นกันสักหน่อยเพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมและบุกอาณาจักรอาร์กติกกันซึ่งที่นั่นมันก็น่าจะมีขนสัตว์อยู่เยอะแยะแน่นอนแต่ตอนนี้เครื่องวาร์ปมันใหม่ของเรามันก็ยังไม่สามารถวาร์ปไปยังที่นั่นได้นะครับเพราะว่าที่นั่นมันยังไม่มีแท่นวาร์ปอยู่เลยจากนั้นผมกับพี่ม้อยก็ได้ตกลงกันละครับว่าเราจะวาร์ปไปยังที่นั่นและที่นั่นเองเราก็มีภารกิจอยู่สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งวางจุดวาร์ปเพื่อที่จะวาร์ปไปยังที่นั่นได้ง่ายขึ้นและก็สองหาขนสัตว์แถวๆนั้นมาละครับจากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยพี่มอยกับเจ้า DZee ก็ได้วาร์ปไปยังที่นั่นกันอย่างรวดเร็วเลยอ๋อมันมีแค่สองที่นี่เองอะเราเราก็ต้องวาร์ปด้วยเครื่องนี้แล้วก็ไปวางจุดวาร์ปไว้ที่ที่ตรงนู้นอีกทีนึงอะโอเคครับต่อไปนะครับเราจะวาร์ปไปอาร์กติกเพื่อที่จะฟาร์มขนกันนะเราเพื่อเราไปฆ่าพวกแมมมอธเพื่อที่จะฟาร์มขนแล้วก็มาสร้างเตียงของเรากัน เลยและเมื่อมาถึงที่นี่แล้วภารกิจที่หนึ่งของเราก็เสร็จสิ้นไปนั่นคือเราสามารถวางจุดวาร์ปได้แบบง่ายดายเลยจากนั้นเราก็ต่อด้วยภารกิจที่สองแล้วครับนั่นคือการหาขนสัตว์ละเว้ยและแถวนี้มันก็มีแมมมอธอยู่เยอะแยะมากทำให้เรานั้นได้มาเต็มๆเลยล่ะครับแต่แล้วเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเราก็โดนอะไรต่อยก็ไม่รู้ล่ะครับจนมึนหัวไปหมดเลยมึนพะยะกะ กูมึนพะยะกะเฮ้ยพายุหิมะเข้านี่วะพี่แกก็จัดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแถวนั้นต่อไปเรื่อยๆล่ะครับแต่แล้วเมื่อเข้ามาในป่าลึกผมนั้นก็ได้เจอเข้ากับเจ้านกแล้วเว้ยแถมข้างๆนั้นผมก็ได้เจอเข้ากับเจ้าลิงคิงคองด้วยเราก็เลยไปท้าต่อยแม่งเลยเอาไม่ร่อยไปเลยนี่มา
เออ
ไอ้ลิงคิงคองมากูต่อยมึงนี่กูต่อยต่อยมาดิมาดิกูล่าสุดต่อยกับลิง
จะ passive ซีฟ มัน passive พี่
ต่อยต่อย <laughs> ไม่สนกูกูจัดกูจัดนี่ไอ้ไอ้ กูชนะลิงเว้ย ผมกับพี่มอยก็ได้จับสัตว์แถวๆนั้นกันอยู่สักพักจนเราได้นกมาแล้วหนึ่งตัวแต่แค่นี้ผมก็คิดว่ายังไม่พอหรอกเพราะว่าแถวๆนี้มันน่าจะมีสัตว์อะไรที่น่าจับกันบ้างหรือมาซิ่งไปซิ่งมาพวกเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าลิงอีกเยอะแยะกันเลยล่ะครับและผมก็คิดว่าเจ้าตัวนี้แหละเรานั้นน่าจะพากลับไปยังที่บ้านเพราะว่ามันสามารถฟาร์มของได้ดีเลยและภารกิจจับลิงก็ได้เริ่มขึ้นละครับพี่น้องมาครับต่อไปภารกิจของเราก็คือการจับเจ้าลิงหน้าส้นตีน มันอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นเดินอยู่ตรงนู้น ไหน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 นี่ไงต้องวิ่งเข้าหลังมันแล้วก็อัดตูดมันอ่า ได้มาเร็วนะครับไปไหนโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ฟาร์มของได้โคตรดีอะมอยและเมื่อผมได้ลิงหน้าบื้อตัวนี้มาแล้วจากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องฟาร์มเวลแล้วเว้ยผมก็ได้ซิ่งไปโตสัตว์แถวๆนั้นกันอยู่ยกใหญ่เลยล่ะครับเลเวลมันก็ขึ้นแบบโคตรเร็วกันเลยซึ่งเจ้าตัวนี้ว่าไปมันก็ฟาร์มได้ดีมากนะฮะและเมื่อเราได้ทีมงานสัตว์กันมากพอแล้วแถมภารกิจทั้งสองภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นมันก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราต้องวาร์ปกลับไปยังที่บ้านและเมื่อเราวาร์ปกลับมาถึงบ้านผมก็ได้เห็นนะครับว่าแถวๆบ้านของเรามันนั้นก็มีต้นไม้อยู่เยอะไปหน่อยพี่แกก็เลยจัดการถางไปอีกรอบกันเลยและเราก็ได้ฟาร์มเบอร์รี่ไปในตัวด้วยล่ะครับต่อไปเราก็จัดการฟาร์มเบอร์รี่ด้วยตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเอาไว้เตียนให้หมดนะครับ <laughs> รับจ้างถางป่าเวอร์ชันสองครับไฟบงไฟเบอร์เบอร์รี่ได้มาเป็นพันเอาไว้เตียนมอยเอาให้มอยเตียนเลยมอยผมกับพี่มอยก็จัดการถางป่าแบบนั้นกันอยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยแล้วเมื่อถางไปถางมาแล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านผมนั้นก็กำลังจะ craft เตียงนอนนะครับแต่เมื่อเรามาดูปรากฏว่าตอนนี้เราก็ยังขาดของอีกเยอะเลยซึ่งของต่างๆที่เราขาดมันนั้นก็จะเป็นพวกเหล็กและ obsidian ที่เราสามารถหามันได้ง่ายๆในโลกของอวกาศนั่นเองว่าแล้วเราก็ไม่รอช้าละครับพี่มอยกับผมก็ได้วาร์ปไปยังที่นั่นเลย เอ้า มึงก็ลอยไปไหนเลยนะ
กดคลิกขวาพืช
<laughs> ไอ้มอยลอย
มอสไหนอะ
ไอ้มอยลอยไปนู่นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่คือหินอย่างเดียวไหมหรือว่าคิดคริสตัลอยู่ไหนวะแม่งนี่ปลาพวกลิงปัดตบแม่ง
ขวา
มาไอ้ทีเร็กเช็คจัด <laughs> โดนทุบส้นตีนจนตายร้อยนี่ซึ่งภารกิจมันก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับนั่นคือเราจะมาฟาร์มเหล็กและฟาร์มของต่างๆที่มันสามารถหาได้จากโลกนี้เท่านั้นและผมก็หาทำเลดีๆในการวางจุดวาร์ปที่สามารถวาร์ปมาอย่างที่นี่ได้แบบง่ายๆด้วยนี่วางไปเลยแบบง่ายๆแหละครับมึงจากนั้นเมื่อเราวางกันเสร็จแล้วพวกเราก็ยังหาพวกคริสตัลกันต่อไปเรื่อยๆนะครับและการบังคับเจ้าลิงในอวกาศนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะมึงเอ้ยเฮฮาโด เฮ้ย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 เลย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 พวกเราก็ยังซิ่งหาพวกคริสตัลต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าที่จริงมันหาง่ายมากซึ่งมันก็คือพวกรากไม้ที่มันอยู่แถวๆพื้นนี่แหละฮะมันไม่รู้ว่ารากไม้อวกาศหรือเปล่าเนาะมีคริสตัลด้วยนะครับและในตอนนั้นเองผมก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งมันนั้นก็จะมีอะไรเขียวๆอยู่ซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคริสตัลแน่เลยอ๋อนู่นนู่นนู่นมันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นมอย ฮะจารานิโม ลอยมาแล้วกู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 ต้องบังคับดีๆเออเออ มาแล้วจ้า กูมาถึงที่แล้วจ้าพวกทีเร็กต่อยต่อยบนอากาศนี่แต่เมื่อมาถึงแล้วพี่แกก็เลยลองขุดดูและปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่คริสตัลนะฮะมันเป็นอะไรสีเขียวๆนี่แหละกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็ยังดีที่แถวๆนั้นมี obsidian ที่มันจำเป็นในการ craft ของกันด้วยเราก็เลยเก็บมาจนเฮี้ยนกันเลยและในที่สุดเราก็เจอแล้วล่ะครับว่าคริสตัลนั้นมันอยู่ตรงไหนหาอยู่ตั้งนานคริสตัลคันร้ายอยู่ตรงนี้นี่เอง เก็บไปหมดครับผมเรามาเก็บคริสตัลนะฮะนี่คริสตัลอวกาศหาอยู่ตั้งนานแม่งมันคือรากไม้นี่เองได้นะคริสตัล ไฟเบอร์รวมถึงหิน three in one ครับพี่น้องจากนั้นเมื่อฟาร์มที่นี่กันยกใหญ่แล้วจนตัวเจ้าดินของเรานี่เกือบเต็มผมก็ได้วางจุด warp ไว้ที่นี่อีกหนึ่งอันเพื่อเราสามารถ warp มาฟาร์มของได้แบบง่ายๆนะฮะและเมื่อวางจุด warp นั้นกันเสร็จพี่แกก็ได้ warp กลับมาที่บ้านเพื่อที่เราจะสร้างอาณาจักรกันต่อเลยเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วผมก็ได้ craft นู่น craft นี่นะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเรานั้นก็จะได้โต๊ะ craft อันใหม่แล้วและผมก็สบายใจไปอีกหนึ่งเปราะแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าที่บ้านเราตอนนี้ก็มีเตียงนอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยตายแล้วเกิดที่นี่ได้แบบสบายใจเฉิบเลยและเมื่อฟาร์มของไปฟาร์มของมาในที่สุดเราก็สามารถสร้างโต๊ะ craft อันใหม่ได้แล้วล่ะครับมึงต่อไปเป็นการสร้างโต๊ะ craft อันใหม่ล่าสัตว์ของเรานะครับคืออันนี้อ่ามันจะช่วย craft narcotic นะครับเดี๋ยวเราจะไปจับสัตว์เทคกลับมาบ้านของเรากันเอาไว้ร้อยเดียวซึ่งไอ้โต๊ะ craft อันนี้มันก็ช่วยร่นเวลาในการ craft narcotic ซึ่งมันก็เป็นวัสดุสำคัญที่ใช้ในการทำหน้าไม้อาบยาพิษเพราะว่าต่อไปเราอาจจะไปจับสัตว์ก็เป็นได้นะครับจากนั้นผมก็ฟาร์มกันอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆกันเลยฟาร์มแบบอยู่นานมากเลยนะครับและในตอนนี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเราก็สามารถทำงานได้แล้วด้วยและต่อไปเราก็จะสร้างหลอดไฟกันต่อนะครับแต่แล้วในตอนนั้นเองผมนั้นก็อยากสำรวจแล้วเว้ยว่าใน map ท้องทะเลที่เราอยู่ตอนนี้มันนั้นจะกว้างสักแค่ไหนกันเชียวพี่แกกับเจ้าเคก็ได้ซิ่งออกไปล่าอาณานิคมหรือว่าเปิด map นั่นเองนะครับพี่นางซึ่งระหว่างทางผมก็ได้ฆ่าสัตว์มากมายและในตอนนั้นผมก็ได้มาถึงสุดขอบ map ซึ่งมันก็จะมี barrier ในการคั่นกลางระหว่าง map กันด้วยนะครับจากนั้นผมก็ได้ว่ายเลียบ barrier นั้นไปแต่เมื่อว่ายไปว่ายมาผมก็รู้สึกนะครับว่าตัวนี้แม่งช้ามากคือมันไม่ทันใจเราเลยเนี่ยมันนั่นก็ทำให้ผมนะ warp กลับมาที่บ้านก่อนเพื่อที่ผมจะเอาสัตว์ตัวใหม่ซึ่งมันก็คือเจ้าหลามนั่นเองและเจ้าหลามตัวนี้เราก็ได้ up speed ให้กับมันเข้าไปด้วยและเมื่อใส่ speed แล้วบอกเลยละครับว่าเร็วจี๊ดซึ่งความเร็วนี่แหละมันก็ทำให้ผมง่ายต่อการสำรวจมากและผมก็ได้ไล่ตามขอบ map ไปเรื่อยๆนะครับจนผมนั้นได้มาถึงสุดขอบอีกฝั่งหนึ่งและที่นี่เองผมก็ได้เจอเข้ากับอะไรเข้าให้ด้วย กูเจอเมืองอะไรดีๆวะ เฮ้ยมันคืออะไรครับนี่
ครับที่ย่างเนื้อแบบ
เข้าได้ไหมวะไอ้เมืองนี้
ซีกดดึงของมากดไหนแล้ว
กดด้านบนนะที่เป็นลูกศรนะ ซึ่งใต้ barrier นั้นมันก็มีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับและที่นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรานั้นต้องทำภารกิจอะไรก่อนที่นี่ถึงจะเปิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าใครมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับเนี่ยพี่แกก็ได้ว่ายน้ำล่าอาณานิคมและก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่อไปเรื่อยๆจนในที่สุดผมก็สามารถเปิดแบบนี้ได้ทั้งหมดแล้วล่ะครับและในตอนนั้นเองผมก็ได้มาเจอภารกิจภารกิจหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่สนใจอะเนาะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมนั้นก็ค่อยมาตามทำภารกิจก็แล้วกันนะครับนะจากนั้นเมื่อภารกิจสำรวจของเราเสร็จสิ้นพี่แกก็คิดที่จะ warp กลับไปที่บ้านนะครับแต่ warp ยังไงเราก็ warp ไม่ได้เพราะว่าจุด warp นั้นมันก็อยู่บนบกซึ่งเจ้าหลามตัวนี้มันก็ไม่สามารถซิ่งขึ้นไปบนบกได้นะครับผมก็เลยขอช่วยให้พี่มอยลงมาในน้ำซะก่อนและผมก็ได้ warp ไปหาพี่มอยกันอ้าวบอกเลยว่า genius และภารกิจสำรวจของเราก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเมื่อเข้าไปดูในโต๊ะผมนั้นก็ได้เห็นนะครับว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถ craft ได้ซึ่งมันก็คือเตาย่างอาหารและผมก็ได้มาวางมันไว้ที่ชั้นบนสุดซึ่งไอเตาย่างอาหารอันนี้แหละมันนั้นก็จะช่วยย่างอาหารได้แบบโคตรเร็วเลยจากนั้นพี่แกก็ได้เอาเนื้อจากสัตว์ต่างๆมาใส่ลงในเตาย่างอันนั้นและบอกเลยแหละครับว่าย่างแบบสบายบรือมากเลยล่ะอีเด้อจากนั้นวันเวลามันก็ผ่านไปหลายวันซึ่งผมก็ไปแอบฟาร์มมาเยอะแยะเลยนะครับจนในตอนนี้อาณาจักรของเราก็ใหญ่โตพอสมควรและเราก็เป็นพี่บ่าวแขนสองสีไปแล้วซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ craft narcotic กันอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าต่อไปนะผมจะเริ่มล่าสัตว์กันแล้วและผมก็ได้ craft มันมาเยอะแยะกันเลยล่ะครับโอเคครับตอนนี้เราก็จัดการฟาร์มนะครับ narcotic เพื่อที่เราจะไปจับสัตว์ในโลกอวกาศกันนะครับเอาไม่ร้อยเลยเดียวซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในโลกอวกาศนอกจากเจ้าทีเร็กมันน่าจะมีตัวอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างอะเนาะและในตอนนั้นผมก็ได้ดูนะครับว่าเอ็กซากอนของเรามันสามารถซื้ออะไรได้เลยบ้างและผมก็ได้มาเห็นอยู่อย่างหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันก็สำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรามากซึ่งมันก็คือกางเกงในนั่นเองแหละครับพี่น้อง <laughs> ไม่รู้สำคัญตรงไหน
กางเกงในฮะ
เป็นไงเทพปะล่ะ อุบาทแม่ง ทาสีกูไอ้เหลียวนี่แหละกางเกงมันต้องแบบนี้เว้ยถึงจะเป็นชายแท้
ระบาย
แล้วเมื่อเราแปลงร่างเป็นชายแท้กันเสร็จแล้วพี่แกก็ได้เตรียมตัวกันใหม่นะครับซึ่งตอนนี้พี่ลิงคิงคองของเรามันนั่นก็มีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นธานอสส่วนอีกตัวเป็นเดอะฮัลค์และมันนี่แหละคือตัวแทงของเราที่เราจะพาไปอัดตูดสัตว์นั่นเองนะครับและจากนั้นผมก็ได้เริ่ม craft ธนูอาบยาพิษขึ้นมาเพื่อที่เราจะเตรียมตัวในการล่าสัตว์นะฮะผมกับพี่มอก็ได้ตกลงกันนะครับว่าในระหว่างที่เรารอ narcotic พวกเรานั้นน่าจะออกไปเปิด map สักหน่อยเพราะว่ามันยังมีอีกหลาย map เลยที่พวกผมยังไม่ได้ไปสำรวจและผมก็ตกลงกันนะครับว่าเราจะไปที่อาร์กติกแต่การจะไปที่นั่นพวกเรานั้นต้อง craft ชุดขนสัตว์ขึ้นมาเพราะว่ามันจะป้องกันหนาวให้กับเราได้ผมนั้นก็ได้ craft เสื้อ craft ผ้าอยู่สักพักหนึ่งนะครับและเมื่อเตรียมพร้อมกันเสร็จแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้อง warp ไปยังที่นั่นกันเลยและเมื่อมาถึงแล้วผมนั้นก็ได้ซิ่งออกสำรวจกันเลยนะครับแต่เมื่อซิ่งไปซิ่งมาพวกเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้านกตัวหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเราไปจับมันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ววะเนี่ยไปไปมามาเจอนกเราด้วยนะครับให้พี่มอยพากลับบ้านไปเลยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวขอวิ่ง สำรวจก่อนซึ่งการสำรวจนี้มันก็ไม่ใช่ภารกิจอะไรยากเย็นนะครับแต่แล้วเราก็ต้องประสบปัญหาแล้วเว้ยนั่นก็คือเมื่อเราวิ่งห่างจากพี่มอยเกมของเรามันก็จะกระตุกนะครับมันก็เหมือนว่ายิ่งห่างยิ่งกระตุกอะไรงี้เลยและในระหว่างทางพวกเราก็ได้เจอเข้ากับสัตว์มากมายเลยล่ะครับแต่พวกมันก็จะมาเราด้วยและที่นั่นเองพวกเราก็ได้เจอเข้ากับเสาอะไรบางอย่างที่มันใหญ่โตอลังการงานสร้างมากเลยนี่พี่แกก็ได้สำรวจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนผมได้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งของแมปแต่แค่นี้เราก็ยังไม่พอใจแล้วเว้ยพี่แกก็ได้ซิ่งกันอย่างต่อเนื่องนะฮะและเมื่อซิ่งไปซิ่งมาพวกเราได้เจอเข้ากับพายุหิมะแล้วเว้ยมันนั้นก็ทำให้เราดูอะไรไม่ค่อยเห็นกันเลยแต่เราก็ยังไม่ลดละความพยายามในการสำรวจและในที่สุดเราก็สามารถเปิดแมปที่นี่ได้ทั้งหมดและเราก็ไม่รอช้าละครับเมื่อภารกิจเสร็จแล้วพี่แกก็ได้วาร์ปกลับมาที่บ้านของเรากันเลยจากนั้นพี่มอยของเราก็ได้ craft อานให้กับเจ้านกนะฮะซึ่งผมก็อยากรู้ว่ามันขี่ได้หรือเปล่าแต่เมื่อ craft อานให้กับมันแล้วปรากฏว่าเจ้านกตัวนี้มันนั้นก็ไม่สามารถขี่ได้แล้วเว้ยพี่แกก็เลย warp ไปยังอาร์กติกเพื่อว่าที่นั่นมันอาจจะขี่ได้นะฮะแต่เมื่อมาถึงแล้วมันก็เหมือนเดิมเลยตอนนี้ผมก็มีปัญหาใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเราไม่สามารถขี่นกตัวอะไรได้เลยนะแม้กระทั่งนกอาเจนตัวนี้ก็ยังขี่ไม่ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใน map นี้เราน่าจะสามารถขี่เจ้าพวกนกได้หรือเปล่าแต่ที่เห็นเห็นมันก็มีอยู่สองตัวแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้านกตัวนี้แล้วก็เจ้าเป็ดที่เราไม่สามารถขี่ได้เลยจากนั้นพี่แกก็ได้วาร์ปกลับมาตั้งหลักที่บ้านกันเหมือนเดิมและผมก็ได้มาเช็คดูอาวุธของเราที่เรานั้นจะใช้ในการจับสัตว์กันและในระหว่างที่เราอาวุธพี่แกก็ได้มาต่อเติมบ้านของเราเข้าไปนิดหน่อยด้วยเอาให้ใหญ่โตเพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะจากนั้นพี่แกก็ได้เตรียมคงเตรียมของและในตอนนั้นผมก็ได้เห็นเจ้านกเครื่องร่อนกันอีกแล้วนะฮะพี่แกก็เลยจัดการร่อนมันกันเลยซึ่งผมก็ได้ร่อนมันเพื่อที่จะขึ้นไปยังด้านบนสุดนะครับและเมื่อมาถึงด้านบนสุดของเกาะเราแล้วปรากฏว่าที่นี่มันก็มีก้อนเกลืออะไรบางอย่างกันอยู่ด้วย เฮ้ยมีเกลืออยู่บนนี้ด้วยวะเฮ้ยขุดไม้หมด เผื่อใช้ได้ในอนาคตขุดมาเลย ซึ่งไอ้ก้อนเกลือนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะสามารถทำอะไรได้หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราก็ขอเก็บไปก่อนนะครับนะและเมื่อเสร็จจากที่นั่นมันก็ได้เวลาแล้วล่ะที่เราต้องว้าไปยังโลกอวกาศแล้วเว้ยพี่แกก็ได้รอพี่มอยเตรียมของอยู่สักพักและเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรานั้นก็จัดการว้าไปยังที่นั่นกันเลยเดี๋ยวเราก็จะไปยังโลกอวกาศกันนะแล้วก็พาเจ้าตัวนี้ไปร่อนดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะ <laughs> มึงว่ารอดไหมว่ามอยจากนั้นเมื่อพวกพี่แกข้ามมายังอวกาศปรากฏว่าเจ้านกที่เราพามาค่าสลบของมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่ามันหายใจไม่ออกหรือเปล่านะครับนะโอ้จะกระตุกจะกระตุก <laughs> จิบหมายจะกระตุกจะกระตุก <laughs> นกอยู่ดิ้นหน่อยดินกซึ่งในตอนนั้นผมก็เห็นพอดีว่าแถวๆนั้นมันมีเจ้าทีเร็กอยู่ด้วยพี่แกก็ได้ซิ่งๆไปใกล้ๆมันแต่แล้วเมื่อมาถึงเจ้าทีเร็กมันก็เปิดเรากันก่อนเลยไว้และภารกิจการจับทีเร็กของเราก็ได้เริ่มขึ้นเลย ยิงเลย จึ๊บแถว มอยมอยมอยมามาข้างพี่หน่อยแล้วนกแต้วแวดกูไปไหนแล้ววะเนี่ยอย่าบอกว่าตายหาไปเลยนะเอาชิบหาย โอ้กูยืนอยู่บนหาง ได้มาแล้วสองตัว แอวไอ้โดรนมึงซึ่งที่โลกอวกาศแห่งนี้มันนั่นก็จะมีตำรวจอวกาศอยู่นะครับและไอ้เจ้าโดรนตัวนี้แหละที่โคตรกวนส้นตีนเลยผมก็เลยจัดการยิงมันจนตกไปเลยล่ะครับจากนั้นเมื่อได้เจ้าทีเร็กสองตัวนี้มากันแล้วพี่แกก็จะพามัน warp กลับไปที่บ้านของเรากันก่อนเลยจากนั้นผมกับพี่มอยก็ได้ซิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับและผมก็ได้เจอเข้ากับเจ้าทีเร็กอีก สี่ห้า ตัวและก็อยากกระนั้นเลยพี่แกก็จัดการจับมันทั้งหมดและเราก็ได้พามัน warp กลับไปที่บ้านกันเหมือนเดิมเลยที่บ้านของเรานี่เต็มไปด้วยสเต็กแน่นอนแล้วทีนี้และเมื่อเห็นว่าเกาะนี้มันไม่มีอะไรแล้วพี่แกก็ได้กระโดดไปยังเกาะต่อไปกัน จารานิมู นี่มีสัตว์น่าจับเยอะเลยนะครับฝั่งนี้ไม่ได้มีแค่ทีเร็กเซ็กจัดอย่างเดียวได้เวลาเฉิดฉายซึ่งผมก็จัดการจับสัตว์แถวๆนี้กันทั้งหมดบอกเลยแหละครับว่ามีกี่ตัวกูจับแม่นและเมื่อได้พวกมันมาแล้วพี่แกก็พามัน warp กลับไปที่บ้านกันจากนั้นพี่แกก็ยังหาสัตว์กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมกับพี่มอยก็ได้กระโดดไปยังเกาะนู่นทีเกาะนี้ทีแต่แล้วเมื่อเรามาถึงเกาะเกาะหนึ่งที่กลางเกาะนั้นมันก็มีอะไรบางอย่างที่กำลังส่องแสงสีเขียวกันอยู่ด้วยและเมื่อเราเข้าไปใกล้มันปรากฏว่าเราโดน damage เข้าให้เต็มๆเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแร่แร่อะไรวะเนี่ยเออเออโอ้โหกางเกงในกูกางเกงในกูไม่นะ กางเกงในสุดที่รักกลับกันเถอะเอาวอยวอยตาย เดี๋ยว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 ขอกลับบ้านก่อน <laughs> กูทันและเมื่อมาถึงบ้านในตอนนี้ปรากฏว่าสัตว์ที่เราจับมามันก็เต็มจอไปหมดเลยจนเรานี่ไม่สามารถขยับตัวได้เลยล่ะครับดีนะไอ้หมอยเรียกไปเนี่ยไม่งั้นขยับตัวไม่ได้แน่นอนและจากนั้นต่อไปพี่แกก็ได้ขับมานะกับเจ้าทีเร็กและเราก็สามารถขี่มันได้แล้วล่ะครับแต่ในตอนนี้เจ้าทีเร็กของเรามันก็อืดอาดเชื่องช้าและก็ damage หน่อยเมื่อพูดง่ายๆก็คือตัวกากนั่นเองแหละครับมึงซึ่งในตอนนั้นพี่หมอก็ได้รายงานนะครับว่าบ้านของเรามันนั้นก็เริ่มขาดเหล็กกันอีกแล้วมันก็ทำให้ผมนั้นอยากที่จะทำเตาหลอมเหล็กอันใหญ่ขึ้นมาเลยโอเคครับดูดิว่าเราสามารถสร้างโต๊ะ craft อันใหม่ได้หรือยังนะเป็นเตาไม่ใช่โต๊ะ craft ดิมันคือเตาหลอมเหล็กนะครับเอ่อหนึ่งอันพอนะครับยังขาดโพลิเมอร์ว่ะ ซึ่งในตอนนี้มันก็ยังขาดโพลิเมอร์กันอยู่เยอะแยะพี่แกก็เลยจัดการ craft มันและเราก็ได้หาของจากพวกสัตว์มาเพื่อ craft ของกันอีกเยอะแยะกันเลยนะครับและเมื่อผมวิ่งวุ่นกันอยู่แบบนี้อยู่สักพักในที่สุดผมก็สามารถสร้างเตาหลอมยักษ์อันนั้นได้แล้วซึ่งมันก็ใหญ่โตอลังการงานสร้างมากเลยนะครับพี่แกก็เลยพามันมาวางไว้ที่หลังบ้านของเราและไอ้เจ้าอันนี้แหละมันก็สามารถหลอมเหล็กได้แบบโคตรเร็วกันเลยเหล็กเหล็กเหล็กอยู่ไหนเหล็กเอาขึ้นไปเติมทันทีนี่หลอมอย่างรวดเร็วนะครับดูดิได้มาทีไม่รู้กี่สิบอันนะครับซึ่งมันก็น่าจะทำให้บ้านของเราไม่ขาดแคลนเหล็กกันแล้วนะฮะถ้าขาดแคลนอีกนี่กูสร้างเพิ่มแน่นอนและในตอนนี้ผมกับพี่บอยก็ได้ตกลงกันอีกแล้วนะครับว่าเราน่าจะไปสำรวจที่ใหม่กันซึ่งมันนั่นก็คือดินแดนภูเขาไฟเพราะว่าที่นั่นเรายังสำรวจอะไรไม่ได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปยังโลกอ่าภูเขาไฟนะเพื่อที่จะไปดูกันหน่อยว่ามีตัวอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างนะครับเราจะไปสำรวจกันให้หมดเลยไอ้ตัวนี้เรา warp กลับนี้ไม่ได้นะครับเราต้อง say hello ก่อนนี่ ว่าแล้วผมกับพี่มอยและก็เจ้าธานอสกับเดอะฮักก็ได้ว่าไปอย่างที่นั่นกันเลยและเมื่อมาถึงที่นี่บอกเลยแหละครับว่าร้อนตูดเป็นอย่างมากเพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหนมันนั่นก็มีแต่ลาวาทั้งนั้นเลยซึ่งผมนั้นก็อยากหาไข่ของเจ้าแมกมาซอนะครับเพราะว่าเราจะไปฟักที่บ้านกันแต่แล้วเมื่อวิ่งไปวิ่งมาผมก็ได้เจอเข้ากับอะไรบางอย่างและผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าที่นี่มันนั่นก็คือที่รับภารกิจกันและผมก็จัดการรับภารกิจกากๆมันมาเลยซึ่งภารกิจของเรามันก็ง่ายๆมากเลยล่ะครับนั่นก็คือผมกับพี่มอยเนี่ยต้องปกป้องเจ้าพาราซอสองตัวนี้และก็ให้มันทั้งสองตัววิ่งไปถึงจุดหมายที่มันจะไปนั่นเองจากนั้นภารกิจการปกป้องสัตว์ของเราก็ได้เริ่มขึ้นกันเลยแหละฮะมันมันเดินไปไหนอะอย่าบอกว่าต้องปกป้องสิบห้านาทีเลยนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อยต่อยต่อยแม่งคนหนึ่งเดอะฮักคนหนึ่งธานอสนะครับตอนนี้ไอ้แม็กบอกมาแม็กบอกเรป raptor raptor เฮ้ย อะไรวะ ฟ้าผ่ามาว่าเมื่อกี้มอยมอยมามาเป็นฝูงเลย ไม่ไม่ว่าตัวไหนกูตบหมด <laughs> เอ้ยโชคดีจริงพายลิงสอง มาสิมาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเลือดยังเต็มอยู่จัดการเลยเดี๋ยวคุ้มกันให้ โอ้โอ้โอ้ my god มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมอยด้านหลังด้านหลัง
โอ้โหพี่ข้างบนข้างบน
ด้านหลัง ไหนอีกโอ้คาโนคาโนมาจากไหนมึงผมกับพี่มอยก็ได้ปกป้องมันแบบนี้ต่อไปซึ่งพวกสัตว์มันเกิดมาแบบเยอะแยะมากเลยนะครับฟ้าผ่ามาแต่ละทีนี่เกิดแบบโคตรเยอะเลยแถมความกวนส้นตีนสุดๆนั่นก็คือแม่งเจ้าพาราซอแม่งเดินช้าชีพหายอย่าเรียกว่าเดินเลยล่ะครับแม่งมึงถอดนั่นเองถอดภาษาใต้เหมือนคลานอะไรแบบนี้นะครับนะมาเป็นฝูงแล้วมาเป็นฝูงแล้วตอนนี้เออโอ้โห เดอะฮักของเรามันสายแทงว่ะเฮ้ยทีเล็กก็มา มันเดินไปถึงไหนวะนี้โอ้โผล่มาเต็มเลยชิบหาย นี่ ป้องกันป้องกันสุดชีวิต ภาษาใต้วันนี้ก่อนเสนอคำว่าแลนเคียมนะครับ แลนธรรมดาไม่ได้ต้องแลนเคียม ผมก็ได้ปกป้องเจ้าพาราซอแบบนี้กันต่อไปจนในที่สุดพวกมันก็ได้มาถึงเป้าหมายแล้วล่ะฮะแม้เจ้ากว่าจะมาถึงนี่นานโขเลยซึ่งจากการทำภารกิจนั้นมันก็ทำให้ผมได้เฮกซากอนมาแบบเยอะแยะกันด้วยนะฮะจากนั้นผมกับพี่มอยก็ได้ซิ่งกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราน่าจะหาไข่ของเจ้าแมกมาซอและในตอนนั้นเองไอ้มอยมันก็ได้ซื้อชุดใหม่กันด้วยบอกเลยล่ะครับว่าโคตรอุบาท ไหนนะมึงยืนตรงๆดิ ยืนตรงๆดิ โคตรเหี้ยเลย ในในในกูไม่ยอม เอ่อโอ้กูไม่มีกางเกงอ่ะไม่มีกางเกงที่ใส่ได้ก่อนเลยเด้อเฮ้ยนี่นี่นี่มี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 โอเค
แต่ผมมี เอามีเอาไป เดี๋ยวอยู่กิน
นี่ไงนี่ เอาดิ ไหนดูดิ <laughs> คนหนึ่งรองเงง <laughs> รองเงง และในคลิปนี้ผมก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยผมจะได้มีกำลังใจในการทำ อี พี ต่อไปนะครับและถ้ามีข้อแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บป๊อก